ผมผู้ใหญ่ฝันเรือนรีสวัสหว์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ตำบลน้ำเย็นอำเภอแหวงหาจังหวัดอ่างทองทำนาทั้งหมด19ไร่เป็นนาหวานน้ำตมที่ผ่านมาใช้เมล็ดพันธุ์30กิโลกร,รมัมหรือว่า3ถังต่อไร่ ปรากฏว่า,าต้นข้าวนั้นหนาแน่นอากาศถ่ายเทไม่สะดวกทำให้ต้นข้าวอ่อนแอต่อโรคแมลงต่างๆาทำให้ต้องใช้ปุ๋ยมากขึ้นฉีดยา,ามากขึ้นทำให้ต้นทุนสูงส่วนผลผลิตก็จะได้ประมาณา80ถัง90ถังแล้วแต่ฤดูปัจจุบันก็จาก ได้ไปอบรมเรียนรู้าตามสถา,านที่ต่างๆตามหน่วยงานต่างๆเนี่ยแล้วก็ผ่านการอบรมจากโรงเรียนชาวนาของจังหวัดอ่างทองอก็จึงลดในการใช้เมล็ดพันธุ์น้อยลงนะครับก็เหลือ,อ10กิโลต่อไร่หรือว่า1ถังต่อไร่แล้วก็มาปัจจุบันเนี่ยมาแปลงประกวดของจังหวัดอ่างทองเนี่ยร่วมกับเกษตรจังหวัดอ่างทองเนี่ยก็คือไม่เกิน 5 5กิโลต่อไร่แต่แปลงที่ประกวดที่แปลงนี้นะครับก็กว่านเพียง4กิโลต่อไร่เท่านั้นนะครับก็มีการแต่กอดีโรคแมลงไม่ค่อยมีนะครับตั้งแต่วานมาพ่นยาไปครั้งหนึ่งก็คือเป็นยาโฮอร์โมนไม่ใช่ยาไม่ใ,ช,มใช,ช่ไม่ใช่ยาปราบตูพืชไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อโรคนะครับเพียงแต่ พ่นสารป้องกันคือน้ำมันสารละลายน้ำมันตะเดาครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้พ่นยาเลยแต่ก็คาดว่าจะพ่นอีกครั้งหนึ่งก็คือจะใช้โฮอร์โมนไข่พ่นเป็นโฮอร์โมนเพื่อบำรุงช่อดอกเพื่อให้บำรุงรวงข้าวให้เมล็ดเต็มมากขึ้นส่วนผลผลิตก็คงสรุปให้ให้ทราบอีกครั้งภายหลัง